วิธีทำหมูกรอบสูตรประสงค์สูตรเร่งด่วนนะครับ กินเร็วนะครับ เรามาดาดกระทะแล้วครับสุกแล้วนะครับ น้ำแห้งแล้วครับเราใส่น้ำไปหน่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราหมูมาหั่นนะครับ เหมือนที่เขาซอยในตลาดนะครับ อ่าที่เขาซอยมันเจียวขายนะครับ เราหั่นอย่างนี้เลยครับ หั่นเป็นชิ้นๆครับ หลังจากเราหั่นเสร็จก็เอามาคลุกซอสฝาเขียวนะครับ ไม่ต้องใส่มากครับเดี๋ยวมันเค็ม ครับ ให้มันเข้าเนื้อนะครับ ขยำไปครับ ใส่ไปพอประมาณครับ ถ้าไม่พอนะครับ ซีอิ๊วขาวนะซีอิ๊วขาวขอโทษขออภัยครับซีอิ๊วขาว ขยำไปครับ เมื่อเราตั้งน้ำมันร้อนได้ที่ เอาหมูของเราลงไปครับ ใส่ตะแกรงอย่างนี้ครับ แกงออกนำมาคั่วอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ หมูกรอบเราก็ทอดได้ครบเวลาแล้วนะครับ พร้อมตักออก สูตรนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ อาจจะไม่ไม่นุ่มเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคอยู่นะครับ กรอบนอกอาจจะนุ่มในก็นิดหน่อยนะครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาผัดกันครับ เมนูของผมก็ หมูกรอบผัดกะปินะครับ มีกะปินะครับ ทุกคนหอมๆนะครับ กะปิหอมใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ครับ มีเห็ดหูหนูพริกหยวก หน่อไม้ หน่อไม้ลวกธรรมดานะครับ ไม่เคี่ยวไม่ต้มนะครับ ผัดไปนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใส่ไปครับ หลังจากนั้นเราเร่งไฟแรงครับ นะครับ ใส่หมูกรอบของเราลงไปครับ เมื่ออาหารเริ่มสุกทุกอย่างครับ เติมน้ำความอร่อยเราเติมเครื่องไว้หมดแล้วนะครับผงชูรสรสดีอยู่ในนั้นนะครับ มาครับ หมูกรอบผัดกะปิของเราครัวซอยแปดสูตรประสงค์นะครับ ไม่เหมือนใครอร่อยแน่นอนครับแซ่บ ก่อนอื่นก็จวดซะก่อนครับพี่น้องครับ ไปครับหนึ่งผลงานครับ โล่งคอครับ กับแก้มก็ดีกับข้าวก็ดีครับ นี่ครับ อยากบอกอยู่ครับอยากบอก